100%แล้วมันยังไม่เข้าวะ
เราอย่ารีบดิ
<laughs> รถ รถฟอง
เออเข้าละ
อะไรนะเจมส์หอยเม่นมันทำไมนะ
รังไข่
อ๋อ
รู้แค่นั้นแหละ
แต่โคม่าเสร็จนั้นต้องใช้
โอ้โห
แต้มแรก
เหี้ยแรงแรงแรง
โคม่าเซตนี้ก็ใช้แต้มแรกเหมือนกันนะมันความสวยมันต่างกันเลยอ่ะแบบสีมันเป็นส้มๆยังไงไม่รู้อะใช่อันนี้คือไม่ใช่สีปกติสีปกติมันจะเป็นสีฟ้า
เอาเหรอ อันนี้ด้วยป่ะ
เฮ้ยมึงยิงกูโดนได้ไงเนี่ย อุ้ย ไม่ให้อ่ะ อ๋อยังมีกัน
ทีหลังเอาคิวมาให้กูนะกูจะได้เอาไปในนั่น เรียกว่าอะไรวะ
ไอ้นั่น
เฮ้ย
เอาให้ตัวติดต่อ
ไลน์อัพ
ไปต่อยอด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยังจะโดนอีกไงตรงปลายน่ะ
โอ้
ได้ไหม วิ่งนะวิ่ง
เว เว
วิ่งวิ่งวิ่งโดดวิ่ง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 
ต้องเห็นว่าเมาไข่ป่า
โดด
หรือว่านี่เป็นที่ที่เหมาะกับเขาวะเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาทำไมวะ
โง่
เฮ้ยเขากลับบ้านว่ะกูได้ฟาร์มหนึ่ง wave แบบสบายใจเขากลับ wave ไอ้นี่ด้วย wave รถถัง
มึงจะกลับบ้านปะถ้าไม่กลับกูมีฮิวให้มึงนะ
กลับเดี๋ยวกูกลับว่ากูจะกลับไปออกฉีด
ตาตาหาย
ไอ้เชี่ยไม่กลับเฉยเลย
เรายังอยู่
ว่าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อู้อู้อู้
ไอ้เหี้ย ใส่ใส่ปะล่ะไอ้เหี้ย
เออ
โดดใส่โอ้โห ยังไม่จบประโยคเลยมึงด้วยเมื่อกี้
ใจ ใจใจมันมาครับ
จะเอาเลือดประสัน
ไอ้ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
แต่กูเปลี่ยนไปแล้วอะ
อ้าว
ป่าเขาอยู่ไหน
เอาให้เต็มเต็มไปเลยอะ
เฮีย
ฮัลโหล
เมาไข่
ครับ
ฮัลโหล
โหล เมาไข่อีกแล้ว
ในได้เดินเข้ามาแล้วมันมีอันนั่นอยู่ มันมีกับดักอยู่
ไม่เชื่อ
โอ้
อ๋อคาตาไม่ตาย
หลอกลวงว่ะ
ตายละ
<laughs> มึง
มาเรียบร้อย
เห็นว่ามันเพิ่งหายไปเมื่อกี้อะ
หลอกลวงว่ะ
โทษนะเจมส์
มันหวาดหรือเปล่าซานนะที่เพิ่งหายอะ
เอาเลยไม่ใช่วาดมันต้องขึ้นแดงๆดิกูรู้นะตี้กูเรียนมาเนี้ย
รีเท่ามึงก็แรงไม่ได้เลยนะ
ไอ้ยงงคายป่า โคตรงง แล้วยิ่งเจอไอ้เจมพุ่งเข้าป้อมไอ้เหี้ย
ก็คือ เป็นกูที่เดินเข้าป่าเขาเราเจอในป่านี่คือแบบ
easy
เมื่อกี้เข้าไปแล้ว
ก็ไม่อยากจะพูดเราเป็นแชมเปี้ยนที่กากที่สุดในเกมอ่ะซึ่ง พูดไปแล้ว
ก็จริงกูเห็นด้วยว่ามันเป็นแชมป์ที่กากที่สุดในเกม
เนี่ยตีสู้เดียวๆไหวแค่ยูมิป่ะ
เนี่ยมันแก๊งเจมเอา
ไม่ไง
ที่แกงแล้วเออ
อ้าว
ใช่
เฮ้ยมันแก๊งที่ไก่เจมได้คิวทุกรอบ โอ้
เอาหรือไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยหรือเอา
เมาไคเมียนติ
มุดได้ปะ
ไงหน่อไม้อาจจะแรงเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ต้องอมก็ได้เพื่อน
อันนี้คือ โกมึงตายอ่ะ
เฮ้ยถอยไปนะ
ไปแล้วนะไม่เอาแล้ว
ระวังระวังสวนตายนะระวังสวนตายนะ
เออเมาไคมันก็แรงนะ
เราบอกไปเถอะ
ไอ้เหี้ยตัวอย่างบางอ่ะ
อันนี้กูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
ครับแค่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
นี้นะครับ ไอ้พีมยังกลับเข้าไปอีกอะ
อ่ะ นี่คือหนีไปแล้วอ่ะ
ไอ้น็อตไม่มีใครเข้านะ
หนีไปนะหนีไปหนีไปหนีไป
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเข้าต่อไอ้สัตว์
เยอะขนาดนี้ก็ได้
รถมาเร็วรถมาเร็ว
โอเคแป๊บนึงกำลังไป ไม่โดน
เมาไคอยู่นู้นใช่ปะ
เอามันเอามันเอามัน ตัวมันอ่อนแอเดียวทีเดียวลิ้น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 โอเคตาย
ไม่ถึง ไม่ถึง
มันไม่ได้ว่ะมิเนียนมันเยอะอะ
เจมเจมเจม
แต่เลือดเราก็ไม่พอกัน พูดตรง
ระวังหมีมานะนี่ไง
จริง ได้ปะ
เอา
ไม่ได้
ๆเฮ้ย
sorry
มึงยังจะไอ้นั่นอีกเหรอ
กูลงแมว โอ้เดี๋ยวกูจะลงแมวมังกรแล้ว
หมีได้อะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะหา
รวมๆแล้วไม่ได้เลือดซันรวมๆแล้วได้เลือด
มันสรรหาคำไหนมาด่า
ดูดูดู
ยิงเข้าโล่
ดูดูแล้วได้เลือด
มันยิงเข้าโล่เมื่อกี้อะ
ไอ้เหี้ยเขาได้สแต็กมึงไปด้วยนะเมื่อกี้ แล้วโอ๊ย
โหสแต็กเดียวเอง เนอะเนอะเนอะ
ไอ้เหี้ยเพจจะหายหมดแล้ว
ไอ้สัตว์เมาคายมันโกรธกู
เราไม่เคยได้รับการช่วยเหลือหรอกซัน เลนล่ามันเก่งยาก
เย็ดแม่
อ้าวโดนมาคาชัดดาว
สองตัวไหมล่ะเพื่อน
เดี๋ยวล่างหายนะพี่กูบอกไว้ก่อนแล้วกูกับนัทไม่มีเลือดด้วย
เฉยเอ้ย
อย่าบอกนะ
โคตรแรง
เฮ้ยมึงไม่ไปเกมพวกกูมึงยังเอาชัดดาวน์มาทิ้งให้พวกกูอีกเหรอ
ไอ้เชี่ยน็อตแม่งหายไปบอก
ฮะ
กูจะเอามังกรเมื่อกี้ แล้วแม่งมาพอดี
เอามังกรแต่ตัวนะไม่อยู่ในหลุมเลยนะ
ก็แม่งปักหวาดมาไอ้เหี้ย ตอนแรกกูอยู่ในหลุม
มันไปไม่ได้
ออมกูออมไปอีกฝั่งหนึ่ง
มาแล้ว
มาแล้ว
โอวาที่หนูอยากได้
โอ้ยเฮียแรงจัดแรงจัด โอ้โห
โอ้ยเคียจะตาย
โอ้โห
ไอ้เคียแล้วมินเนี่ยนอย่างเยอะ
โคตรแรงไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เซนน่าคือสุดจัด
แรงไปปะ มึงไม่ได้เจาะก่อนเหรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงกูมา3 หลอด อะไร3 หลอดไอ้เหี้ย แรงเกิน โคตรว่ะ แรงมาก
เซนน่าคือเกินไปอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่เฟนน่านะเมื่อกี้กูโดนแคทลีน
อะไรอะไอ้น็อตมึงใช้ spell ใหม่เหรอ Exhaust เปลี่ยนเป็นอะไรอะ spell S12 Summoner Teleport Upgrade Name
ฮะ เออ ใช้โค้ดดึงข้อมูลไม่ทัน
ครับ
กูว่าเขาขี้เกียจไอตอนเปลี่ยนอะเขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีคนใช้ rune นี้อยู่อะน็อต
เฮ้ยถ้างั้นเขาก็ออกไปแล้ว
ใกล้แล้วแหละ
ตรงเตะกับโซอี้อะใช้
เออใกล้ละ
ไลท์ด้วย สวัสดี เรามาอย่างสันติ
เฮ้ยตัวเฮี้ยอะไรแวบๆตัวเฮี้ยอะไรแวบๆอย่างงี้ก็
เฮ้ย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 แบบแบบ
สันติมัว
สวยเจม
เอ้ยไอ้เฮี้ยมันเข้าสดใกล้เข้ามาแล้ว มาใครอยู่ล่างครับผม
ต้องได้แล้วแหละป้อมเนี้ย
มันปล่อยลิฟต์เป็นล่างอะ
ไม่ได้มีแค่เมาคายแต่มีลิฟต์ด้วย ไปเถอะซัน ไปเถอะ
<laughs>
มาใครอีกแล้วนะ
ทำไมกูต้องมาขำกับ ไม่เบาแล้วไม่เบาละ
เอ้ยไปตาย
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยแรง ทำไมเฟนน่ามันสโนว์นะวะเมื่อกี้
โอ้โอ้
ไอ้น็อตไอ้น็อต
ไม่เบาแล้วนะไม่เบานะ
เฮียเซ
เออไม่เบานะ
นหน้าแม่งเซียนเกินแบบว่าจะเอา stack กับแม่งปักกวาดเพื่อยิง skill แรกด้วย
เอ้ยถ้าหากิน
เออถ้าหากิน
ไม่เคยทำเลยอะ
ใครๆเขาก็ทำกัน
เอ้ย
ฮึ
กูจะบอกว่าเพื่อนมันโคตรแรง
โอ้ยิวอะไรขึ้นมา
ฮิวอะไรก็มาก็ฮิวเซนได้อะ
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันออกจากเกาะ
เฮ้ยเฮียแรงเกิน
มันฮิวให้เพื่อนนะไม่ใช่ฮิวให้ตัวเองนะ
ก็ฮิวให้เพื่อนก็ฮิวเท่ากันหมดอ่ะ
ใช่วะ
เออ
อุ้ย
มันจะฮิวไม่เท่ากันจากอะไรวะ
มันฮิวมาประมาณเกือบครึ่งหลอดเลยนะ
เคลลี่อยู่นี่
ยังไม่จบหรอก
ไม่ตายกูรู้
โอ้โอ้ shit
ซันกูไม่มีอม ชิบหายมีใครอยู่กับกูไหม
อยู่แหละแต่แบบเลือดอะ
แล้วกูคิดดาวได้ไงกูมีคิวอยู่ตัวเดียวเลยนะ
สู้เขาโดส
เจมส์กูขอโทษ
เสียใจว่ะ
แอบโดดแพรบ
แคบแคบ
แรก
คิดเซนหน้ามันจะฮิวแรงขนาดนี้ไอ้ห่า
แรงจริงทอนเมลกูยัง
สายจอกเกาะ สายจอกเกาะก็จะภาพนี้แหละ
ต้องรอก่อน
ทอนเมลกูยังไม่เห็นผลนะ
เราเล่น ตอนเราเล่นแล้วก็กดอยู่ให้ทำไมไม่รู้สึก
เอ้ย
ไม่เข้าใจเลย
ไอหมอนี่มันช้ำ
เนี่ยแล้วมอใครมันแบบว่าสติมันดีมากอะนะแบบคือมันเล่นป่าดีนะแต่แบบแต่ตัวมันไม่ดี
อ้าว
ตัวโคตรโง่
ไง
เขาอยากลองของไง
แต่1-6แล้วนะ
ต้องลงเซนหน้าก่อนนะ ตัวอื่นไว้ที่หลัง
เออเออ
ไม่ใช่แล้วทำไมฝั่งเรามันมีไอ้นั่นน่ะมันมีค่าหัวป้อม
เรา89 สัน
มึงดูคิวดิ
มึง 80กัน
เอาล่ะ คือกูไม่ค่อยรู้ไง อยู่ในล่างมัน <laughs> มันได้แค่มองมันก็ยืน
เจมส์
ไอ้เชี่ยนิดเดียวไม่งั้นตายไปแล้วนี่นั่นสวยครับ
เจมส์กูอมไม่ถึง
เฮ้ย โคตรเท่ครับ
มือโคตรเท่อะ
เกินเกินเกินเหี้ยโคตรแรงเลยครับ
ไม่เห็นได้สักอาทิตย์เลย
โคตรเท่อะใครเปิดว่าตอนแรกอะเดินแบบว่า
ก็เจมส์ไงที่กูบอก
ไอ้เจมส์ใช่ไหม
เออ ก็เราได้ละเปิด
หน้าตาชิบหายเลยศพแรกเนี่ย
เอ้ ยหิวแล้วหิวหิวหิวอาหาร
เรามั่นใจในตัวของเพื่อน
เนี่ยมึงดูดิมันเล่นแบบมึงดูสเต็ปตีนมันดิแบบโคตรดีอ่ะ
ซันพุ่มนี้ป่ะ
กูอยากมีส่วนร่วมสักหน่อยวะโดนอ๋อมาแล้วมาแล้ว
โอ้ มึงพุ่มนี้ก็ได้เพื่อเอาชัวร์
<laughs> กูอยู่นี่ด้วย
แปลกๆ
ไม่เจ็บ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 
เดี๋ยวได้เจ็บแล้วเดี๋ยวได้เจ็บแล้ว ไอ้ซันคาตาซัน
นี่ไงก็พาเขามา <laughs>
โป๊ะไม้
กูเกือบได้เป็นศพแทนแล้ว
เอาหน้ามัน
น้องมึงยืนดูอย่างนี้เลย เฮ้ยหมี
ออกมาออกมา
กูพาหมีมากูพาหมีมา
มึงพามันไปเอ้า
เออพามาซะแบบ
โอ้
ไม่ตามนะกูไม่ตามนะ
กีเสียงเสือเต็มรูหูแล้วเลย แบบโคกใส่หู
แหละ
อ้าว
เออ
หิววาดไง
ไอ้เหี้ยคุณจะกัดเป็นผู้
มันคือ passive
โอ้
โอ้ย
เหมือนกูเป็นทำเป็น support อะตอนเนี้ย
โหนี่มันอึดแบบวะเนี่ยโอ้โห
มีแต่โก
ละลาย
ต้องทำไงให้เสียงเสือเด้งอะ
ต้องให้กวนตีก่อนจะโค้งมา
ไม่ต้องตายก็ได้ใช่ปะเหมือนกูไม่เคยได้ยินเลย
กดเออกลับบ้านในโฮมการ์ดมันก็มี
ตีบ้านเร็ว
รัด
แน่
เออ
ไอ้เฮียไม่มีใครได้เลย
เคสลีน่าตายมากเลยเฮีย
เฮ้ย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 
เอ้ยไอ้เฮียมันจาม
โอเค ถือว่าทำได้ดีนะเต้ เฮ้ย
โอ้ไม้มา
ผมคิดดีแล้วเหรอ
เพราะว่าเขาอาจจะคิดดีเราก็ได้
อาจจะคิดดีอะไรก็ได้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เกมโอ้โหเฮีย ชายคนนี้ไม่แผ่วเลย
เฮีย
พอ ทำไมเราต้องกันให้
ไม่กันก็ตายดิเจมส์
อะไรเรื่องแง่นั้นอ่ะไม่ได้เล่นจอบก่อ
แต่กูตายอ๋อ
เออ
กูแตก
เออติดมินเนี่ยน
เวละมานาหมด
พี่เก็บหมด
ฉันได้เล่นอย่างสัน
เฮ้ย มาฟาร์มมันก็ดีแล้ว
เยอะมาก
มันจะเป็นความคิดดีอยู่ใช่ไหมซัน
จบ
อะไรนะ
โอ้เกือบแตก
มาเดินฟาร์มมันก็สนุกเหมือนกันนะ
เรา
ไม่เป็นซันกับข้าวกู
ตายแหละ
เอ้ยแต่สกอร์ไม่ได้แย่เนี่ย
เยอะจากต้นไม้หรือเปล่าแบบทีโม่อะ
ตู้มัน อะไรนะ แบบ โง่เกิน
เจม damage มึงฉี่คนเดียวเลยเหรอ
มันควรจะเอา ออกไปเลย